สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ อยู่ในโรงพยาบาลครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนสวนผักเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร โดยใช้ ถนนเลียบทางรถไฟครับผ่านตลาดศาลาน้ำร้อนไปครับ ไปเส้นนี้กันครับไม่ไปทางเส้นพานนกพุทธมณฑลสาย 4 พาทุกท่านมาดูถนนเส้นนี้กันครับ เพื่อมีโอกาสได้ใช้เส้นนี้เลี่ยงรถติดได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งถนนสวนผักไปทางพาต้าปิ่นเกล้าก็ได้ครับใช้ถนนบรมราชชนนีก็ได้ไปทาง ถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4 ก็ได้ครับไปหลายทางได้หลายทางแต่ทางนี้ผมพาทุกท่าน ไปทางเลียบทางรถไฟครับ เลี่ยงรถ ติด เดี๋ยวเราจะออกจากโรงพยาบาลศิริราชข้างหน้าครับแล้วเลี้ยวซ้าย ผ่านวัด อมรินทร์ ดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ขับไปเรื่อยๆ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ จะได้มีคลิปการเดินทางมีกำลังใจในการทำคลิปเดินทางมาให้ทุกท่านได้ชมกันได้ศึกษาเส้นทางกันครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับออกจากโรงพยาบาลข้างหน้า ตึกข้างหน้านู่นนะครับเป็นโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณครับ ตึกที่เห็นสูงๆข้างหน้า นั่นนะครับโรงพยาบาล ศิริราชปิยมหาการุณ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไปครับ ข้างหน้าที่เห็นครับด้านขวามือหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายมืออาคารโกลเด้นเพจครับ ขวามือศาลาน้ำร้อน ตลาดศาลาน้ำร้อนครับ เดี๋ยวเราตรงไป ไปเลี้ยวขวาข้างหน้า เราเลี้ยวขวาตามไปครับ ตรงนี้ถ้าตรงไปบังคับเลี้ยวซ้ายไปทางแยกพานนกครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ ตรงนี้เป็นวงเวียนครับ เลี้ยวขวาเสร็จแล้วเบี่ยงซ้ายตรงไปครับ ด้านขวามือตลาดศาลาน้ำร้อน ข้างหน้า แล้วเราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายตามไปครับ ตรงไป เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปแยกพานนก เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตามไปเลยครับ ขับตรงไปครับ ไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือหลังคาแดงๆตลาดศาลาน้ำเย็นครับ เขาย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งซ้ายอดีตอยู่ฝั่งขวาครับ เราขับตรงไป ไปถนนจรัญสนิทวงศ์เบี่ยงออกซ้ายครับไปแยกไฟฉายเราขับขึ้นสะพานข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ครับ ตรงนี้อดีต ต้องไปกลับรถครับตอนนี้คือสร้างสะพานเสร็จแล้วขับรถข้ามได้เลยครับสะพานข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์เป็น ทางสองช่องการจราจรครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ครับตรงยาวไปเลยครับ ไปถนนบรมราชชนนีได้ครับ ไปเบี่ยงออกซ้าย ถนนบรมราชชนนี ตรงไปถนนเส้นนี้ตรงไปจนถึงถนนราชพฤกษ์ไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งไปถนน กาญจนาภิเษกได้ครับ ไปบางบัวทองบางแคได้ครับ เส้นนี้ตรงยาวอย่างเดียวเลย ข้างหน้าที่เห็นด้านซ้ายมือครับ หลังคาสีฟ้าเป็นตลาดชัยทิศครับ เป็นตลาดใหม่ ขึ้นสะพานข้ามคลองครับ ด้านขวามือครับ เป็นตลาดน้ำตลิ่งชัน เขตตลิ่งชันครับ ด้านขวามือ แต่ถ้าเกิดเราจะเข้าไปเราต้องไป เลี้ยวขวาข้างหน้าจะมี แยกไฟเขียวไฟแดงครับ ตัดกับถนนฉิมพี ข้างหน้าแยกไฟเขียวไฟแดงตัดกับถนนฉิมพีครับไปสำนักงานเขตตลิ่งชันตลาดน้ำตลิ่งชันเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าที่เห็นไกลๆข้างบนเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปจังหวัดนครปฐมไปถนนบรมราชชนนีเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับเราขับตรงไป ไปถนนบรมราชชนนีถนนราชพฤกษ์ตรงไปครับ เดี๋ยวเราต้องเบี่ยงขวาตรงนี้ครับเบี่ยงขวาแล้วขับตรงไป ไปซ้ายไม่ได้ครับเดี๋ยวไปเจอกับรถที่ลงจากสะพานข้างซ้ายมือผมนะครับ เดี๋ยวมีรถลงมาถ้าเกิดไปเบี่ยงขวาตรงนั้นอาจจะมา เจอกับรถที่ลงมาจากสะพานเขาเลยให้มาทางนี้ครับเบี่ยงขวาชิดขวามาแล้วกลับรถไม่ได้ด้วยครับตรงนี้ ขับตรงไปเป็นรถวิ่งช่องทางเดียวครับเป็นรถวิ่งทางเดียวไม่สวนกันไม่ได้ครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆด้านขวามือเป็นทางรถไฟครับข้างบนที่เห็นเป็นทางด่วนศรีรัตน์ที่มุ่งหน้าไปทางถนนกาญจนาภิเษก เราขับอยู่บนถนนเลียบทางรถไฟ ข้างหน้าด้านขวามือเป็นสถานีชุมทางตลิ่งชันเป็นสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันครับขวามือ เรายังคงขับตรงต่อไป ข้างหน้าที่เห็นเป็นแยกสัญญาณไฟจราจรตัดกับถนนสวนผักครับ ไปถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองตรงไปครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสวนผักครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายขับตรงไป ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนสวนผักเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ